ช้างศึกทีมชาติไทยครับสู้สุดใจแล้วครับเมื่อวานนี้แต่ว่าก็ต้านพลังความแข็งแกร่งของทีมชาติเกาหลีใต้ไม่ไหวพ่ายคาบ้าน สาม ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นัดที่ สี่ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานท่ามกลางบรรยากาศแฟนบอลชาวไทยเต็มสนาม สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คนครับผลเกมนี้ครับปรากฏว่าครับครึ่งแรกเกาหลีใต้ค่อยๆต่อบอลกันตามช่องได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในนาทีที่ สิบเก้า จากจังหวะที่ลีแจซองยิงเข้าไปครึ่งหลังครับเปิดเกมมาเพียงแค่ เก้า นาทีซนฮึงมินกัปตันทีมโสมขาวครับก็ทำประตูหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ในช่วงท้ายเกมครับนาทีที่ แปดสิบสอง ปาร์คจินชอปครับก็ยิงปิดกล่องให้เกาหลีใต้เอาชนะไทยไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งการพ่ายแพ้เกมนี้ครับทำให้ทีมชาติไทยตกลงมาอยู่อันดับ สาม ของกลุ่มมี สี่ คะแนนในขณะที่เกาหลีใต้ยังนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับมี สิบ คะแนนจากการแข่งขันทั้งหมด สี่ นัดโอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะสดใสครับขณะที่จีนมี เจ็ด คะแนนขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับด้านมาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยครับได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้ว่ายังมีความเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยของเราจะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแม้จะพลาดท่าพ่ายให้กับเกาหลีใต้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับขณะที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเอาไว้ว่านักเตะทุกคนและโค้ชอิชิอิสู้กันได้อย่างเต็มที่แล้วต้องขอโทษแฟนฟุตบอลชาวไทยในวันนี้เราเก็บแต้มในบ้านของเราไม่ได้ตามที่คาดหวังและต้องยอมรับว่าเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากสมกับการที่อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกและเป็นชาติในเอเชียที่ไปบอลโลกมากที่สุดขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เข้ามาให้กำลังใจทัพช้างศึกถึง สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คนในสนามราชมังคลากีฬาสถานสำหรับทีมชาติไทยครับจะลงเตะในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกอีกครั้งด้วยการไปเยือนจีนในวันที่ หก มิถุนายนนี้ก่อนที่จะมาเล่นในบ้านเรากับสิงคโปร์ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ